จงต้อนรับการกลับมาของข้า
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HALLCOOLGAMER กันอีกเช่นเคยนะครับผม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
โอเคครับผมก็ตอนนี้เราอยู่กันในเกม RoV นะทุกคนก็วันนี้ผมเล่นอะไร
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
เล่นไฮยาเตะ offlane โอเคผมเล่น Hayate offlane เอ้ย offlane offlane นะ ก็แบบว่าฟังผมเหมือนจะให้ผมป่าแต่ผมไม่ป่าไงผมจะเล่น off แล้วประเด็นคือกิลเดอร์ก็จะเหมือนจะป่าด้วยหรือเปล่าหยิบพาณิชย์มาแล้วนะ
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
เอาดิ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 
เอาไปกิน
คือมันไม่สมควรป่าป้า Hayate เนี่ย
ดาวกระจาย
กดขนาดนี้เนี่ย จ่ายฟิกดิ
เอาไป
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เนี่ย กดยันบ่
ดาวกระจาย
เอาดิก็กดอยู่ตรงเนี้ย เอาแล้วแต่นะโอเค
เอาไปกิน
เนี่ย Hayate มันไม่ควรป่าป่ะทุกคนมันป่าได้ก็จริงเว้ยแต่คือมันป่าช้าไง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ่ะ เนี่ยเรามาเอามา offlane มันยังดีสักกว่านะ
ความรีบร้อน ก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
ฉี่ในก็ป่าเร็วๆดีอยู่
First blood!
โอเคครับป่ะ เลนกลางเหมือนจะเข้าเราต้องเคลียร์กลางก่อนนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ดาวกระจาย
โอ้ยจินนามีจินนา
An ally has been defeated.
หลวงพ่อบิณฑบาตทุกคน คือหลวงพ่อปรับมาเหรอผมไม่รู้อะทุกคนช่วยบอกผมดีผมแบบไม่ได้เล่นนานแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาดิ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 แล้วคุณไอบิดยัดไปด
ทอมมี่
ิ
You have defeated an
ก็แค่เนี้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
enemy.
โอเคฝั่งผมโดน
An ally has been defeated.
ยับยุยี่เลย
เร็วขึ้น
บูเขาต้องเกิด
แกร่งขึ้น
Has been defeated.
ดุดันขึ้น
ทำไมฮอนไม่เอาบูวะ แต่เหมือนแพนด้าจะมาบูไม่ได้แล้วป่ะทุกคน
เอาไปกิน ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
แต่จะเอาบูนะแต่แพนด้าไม่ใช้บูอ่ะแต่แพนด้าใช้เลสไงประเด็น เอาดิเอาดิเอาดิเนี่ย สบายทุกคนเจออาเลนอะ
เอาไปกิน
มาแบบว่าสามารถมี skill move ออกได้นะ Hayate ทุกคน แต่แพนด้าหายว่ะหนักผมปะเนี่ย
An enemy has been defeated.
แพนด้าหายจริง
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
มันหายไปไหนมันหายไปอยู่ล่ะ
ความรีบร้อน ก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
ผมว่าแล้วมันต้องเอาผม นาฬิยาขอโทษแล้วกันเราเก็บเลือดนายไปแล้วอะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แจ๊ะ นก
ดาวกระจาย
ผมต้องรอ stack ก่อน stack ขึ้น เฮ้ยแต่แพนด้าผมไม่เห็นว่ะทุกคน ยิงสุ่มๆดุ่มๆก่อนโอ้โหนาตายากับจินน่า
An ally has been defeated.
ตรงคิกซี่ก็ได้มั้ง แต่ในยาผมคิดว่าก็แรงนะ
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
แพนด้าอยู่บนโอเคเราจะไปเคลียร์กลางนะเดี๋ยวเราไปเติมเพื่อนแต่เพื่อนไปนู่น ถ้าไปเติมป้อมจะแตกไหมเนี่ย โอ้โห โดนขนาดนั้นจะเอาอะไรไปยอด
An ally has been defeated. Enemy double kill! An ally has been defeated.
โอ้โห มาเจอแบบนี้ก็ปว
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
ดหัวไปเลยสิครับน้อง ก็ฝั่งเขามีมาหลอดแต่ฝั่งเรามีกิลเดอร์ก็ได้นะ มันก็ขัดได้ปะ อันนี้รอบมาดิเอาดิเอาดิมาดิมาดิ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ลำซงเหรอลำซงเหรอลำซงเหรอฮะยังไง
super creep กำลังถูกส่งออกไป
แล้วยังไง
You have defeated an enemy!
แล้วมันเป็นยังไง ว่าอย่าลงอย่าลงแพนด้าลงปะวะแพนด้าลงไหน ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงไม่อยากเสี่ยงเท่าไหร่ทุกคน แพนด้ามีโอกาสลงมาหาผมเยอะเลยนะเนี่ยลงมาจริง ผมเห็นอยู่ว่าเขาลงมา
เอาไปกิน
แต่เสียใจด้วยนะแพนด้าไม่มี flick ว่ะ เอาพาณิชย์มาก็ทำอะไรไม่ได้ถ้าไม่มี flick เอาผมหรือเปล่าไม่เอา
ดาวกระจาย
flick ไม่ได้โอเคมีพาณิชย์นะเพราะแพนด้าป่านั่นเอง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
เฮ้ยอย่าให้ฮอนแบกเยอะเฮ้ยช่วยแบกให้ฮอนหน่อยเราต้องให้เพื่อนแบกนะเราไม่แบกเพื่อนนะทุกคน จินนาขึ้นบนบนหรือเปล่า แพนด้าอยู่โอเคไม่ขึ้น เคลียร์แล้วผมลงล่างแล้วจะไปกดแพนด้าแต่แพนด้ามันเหมือนจะต้อง จีแพนด้าไหวว่ะ
Your team has destroyed a tower.
สักวัน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอ้ยคุณนายบิดพลาด โอเคเฮ้ยไหวไหวขี่
An enemy has been defeated.
ไหวสวย
You have been defeated.
โดนขัด
Double
เอาเราว่าไล่
เร็ว
โอ้แล้วมาหลอดมาไล่ยอนมาทุกคน
แกร่งขึ้น ดุดันขึ้นอีก
ก็เอามันสิ
Ultimate.
มันไล่ก็เอามันสิ ผมต้องลงล่างให้ไวแล้วทุกคน ทันล่างอยู่ทันล่างอยู่
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ทัน ไปไหนแล้วล่ะ
ดาวกระจาย
โอเคแล้วกดล่างก่อนนะไอ้อยู่ป้อมใช่ไหม
อยู่ด้วยกันก่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Onslaught.
เฮ้ย
You have defeated an enemy. You have been defeated.
โอ้ เฮ้ยพุ่มเอาดิเอาดิ
ฉันจะไปเลน Dark Slayer
เออ
Your team has destroyed a tower.
โอเคเดี๋ยวกลางเราจะเอากลางกันนะเราต้องปล่อยบนนะ
An ally has been defeated.
แล้วมันน่าเล่นมากเลยนะ ผมลงล่างแล้วกัน
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
ตอนแรกผมเห็นในอะไรนะ ไอ อาเรนมันมาแล้วแบบมันกล้าบุกผมนะแล้วแบบแพนด้าผมเห็นว่ามันต้องเอาแน่ๆ
สักวัน ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เอาดูกันแพนด้าน่าจะอยู่
เอาไปกิน
แบบนั้นแหละ โอเค ชี้เอามังกรอยู่นะ
ความภักดีจากนินจามีราคามาเร็วขึ้น
เอาทำ
แกร่งขึ้น
กดดิ กดป้อมปล่อย
ดุดันขึ้น
ล่างไป
Your team has destroyed a tower.
น่าจะโดดปะวะ ส่วนอาเลนผมต้องปล่อยล่างแล้วมั้ง อยากได้ขนาดเลยป้อมล่างนะเฮ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
โอ้ ตายนะ
An enemy has been defeated.
ถ้าจะขนาดนั้นก็โอ้แล้วมันโถมมาโอ้โห
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
แล้วทีมเราโถมตัวเดียวนะ มันจะโยกขึ้นบน
An ally has been defeated.
ชิบหายแล้วโอ้โห เอ้ยฮอน
You have been defeated.
คราว
แล้วไปโยก
ของข้าแล้วสินะ
ตัวเดียวโดนล่อซื้ออะไร
An enemy has been defeated.
ความรีบร้อน
ถ้าผมมันๆนี่คือออกฟอสเคปเลยนะออกแบบสโลว์จัดๆไม่ต้องเดินกันเลยนะ
ก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
An ally has been defeated. You Have defeated an enemy.
สวย
Ultimate.
เออ ไม่โจ๊กแล้วกลับมาหลอดปะ โอเคได้อยู่ เฮ้ย
Your team has destroyed a tower. Enemy dominating.
โจ๊กมันยิงผมโจ๊กมัน
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
save มากเลยนะทุกคน เอ้โหเราไม่ถอยแล้ว ต้องปล่อยต้องปล่อย
An ally has been defeated.
คือต้องปล่อย โจ๊กแรงจัดว่ะ
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
ผมต้อง save ไปนี่
เอาไปกิน
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
คือผมก็พยายามโยกนะต่อไปมันต้องลงล่าง แพนด้าน่าจะไล่บนตลอดเลยนะผมคิดว่าโอเค คือนายไม่อยากเล่นกิลเดอร์นายจะกดกิลเดอร์เพื่ออะไร เฮ้ยแพนโอ้โห
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
ต้องเสีย flick ให้มันจ่าย flick มาให้มันเลยน่ะ
Enemy legendary.
โอเคได้มาแล้วทุกคน
You have defeated an enemy. Enemy double kill.
เลนล่างเหรอต้องเคลียร์ก่อน
สักวัน ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
ซึบแล้วเราต้องไปเคลียร์กลางแล้วมาลงล่างโอเค ได้มาหลอกมาตัวหนึ่งมาหลอกมันถึกจังวะทุกคน
ดาวกระจาย
มาหลอกมันถึกจังเฮ้ย
Dark Slayer has been defeated.
เสียดายด้วย
เร็วขึ้น
Holy Dragon has been defeated.
แรงขึ้น ดุดันขึ้นอีก
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ก็ลองเอาเลสขโมยก่อนละกัน
ใช
ผมไล่ล่างผมโยนมาทุกค่นโอเคผมไล่ล่างก่อนนะ ไล่แล้วก็ต้องเดินกลับ แต่คิดว่ามันน่าจะออกการแล้วก็น่าจะแบบ ตุ้มอ่ะ ว่าแล้ว นารยานายแรงแล้วเพื่อ
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด เอาไปกิน
Enemy ultimate.
ดาวกระจาย
Your team has destroyed a tower.
แล้วคุณไอผิดไม่มี
You have been defeated.
จ่าย skill นี่ไปเยอะเกิน
An enemy has been defeated.
skill หนึ่ง
โกลาหลคือพลังที่แท้จริง
ดักดิ โหแล้ว
Enemy legendary.
เร็วขึ้น
อะไรก็ถอยดิ
แรงขึ้น
เรารอเฮ้ยมันอยู่นี่
ดุดันขึ้น
กำลังไป
เอาไปกิน
มาหลอกมันอยู่มาหลอกมันอยู่ เราก็เห็นอยู่ไงโอ้ คือได้มาหลอกก็โอเคนะทุกคน ต้องถอยออกจินนาว่ะเพราะผมไม่ไหวกับมัน
ดาวกระจาย สักวัน
ฝั่งผมไม่มีตัวจ่าย skill damage ระยะไกลนะ
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
มีแต่ยอนะ ระยะไกล ถ้า mage เป็นคิกซี่หรือว่าทูเลนก็โอเคนะ แต่จะเป็นนาตยาว่ะแต่
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
นาตยาถามว่ามันไกลไหมมันก็ไกลนะทุกคนแต่ว่า ulti มันมีระยะแต่มันยืนนิ่งอะเฮ้ยแล้วอะไรเนี่ย
ความภักดีจากนินจา มีราคามหาศาล
ระยะดิ
ทอมมี่ลับ
ก็แค่นั้นแหละ
You have defeated an enemy.
ใครเกิดใครจะเกิดใครจะเกิดไม่เกิดแต่ฮอนเกิดแล้วเฮ้ย
Ultimate. Double kill.
ใครอะโจ๊กเหรอ โจ๊กไก่จินนาเคน่าจบได้นะทุกคนจังหวะนี้ ใครจะเกิดไม่เกิดแต่ไอฮอนเกิดแล้ว บอมเดย์ แต่ไอฮ อนมีตายเกิดอยู่นี่หว่า
Your team has destroyed a tower.
ตัดขาดได้ง่ายๆ
ยัดทีว่ะจินายัดทีว่ะเพื่อน จบบ้านเรียบร้อยโอเค ใครไม่เกิดแต่ไอฮอนมันเกิดเพราะเปิดโปร
Victory!
เฮ้ย มันจะโหดไปปะทุกคน โอเคครับกับประมาณนี้ละกันทุกคนสำหรับการเล่น Hayate offlane สำหรับนี้วันนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you.